อะไรติดมือคุณยายปัดฝุ่นออกก่อน <laughs> มันปัดฝุ่น <laughs> ฝุ่นมันติดคุณยาย <laughs> ขำมากนี่อันนี้ ปัดเสื้อก่อนปัดกางเกงก่อนปัดกางเกงก่อนปัดกางเกงปัดกางเกงฝุ่นเยอะ ปัดฝุ่นปัดฝุ่นปัดฝุ่น อะไรติดมือคุณยายเลยเนี่ย อะไรติดมือคุณยาย เห็นไหม ปัดฝุ่นก่อน ฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะ ปัดฝุ่นปัดฝุ่น ปัดฝุ่นปัดฝุ่นปัดฝุ่น อ่ะปัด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  กัดเลยกัดเลย ปัดฝุ่น อะไรติดเสื้อปัดฝุ่นให้ปัดฝุ่นให้ ปัดฝุ่นให้อะไรติดเสื้อ ขำเลิกขำแล้วเลิกขำแล้วเหรอครับ